กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ World 24 หมุนให้ทันโลกในช่วงนี้ยังอยู่กับดร.วูดดี้และดิฉันนพวรรณ
ครับ
ดุจศรีวัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมเองสามารถติดตามรายการของเราเพิ่มเติมได้หลายช่องทางเลย ช่องทางแรกค่ะนั่นคือทาง Facebook ของเราค่ะ พิมพ์ไปเลยนะคะคำว่า World 24 หมุนให้ทันโลก เพียงแค่นี้ก็เจอกันเลยนะคะจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นด้วย
ครับ
ช่องทางที่ 2 ค่ะนั่นคือทาง LINE ท่านไหนที่บอกว่าอยากจะพูดคุยกันหลังไมค์ง่ายๆเลยนะคะ พิมพ์ ID ของเราค่ะ World 24 ไทยนั่นเองขึ้นให้กับคุณผู้ชมแล้วเผื่อที่จะได้พูดคุยประเด็นกันเพิ่มเติมหลังไมค์กันด้วยค่ะ
ครับ หรือถ้าอยากชมรายการย้อนหลังสามารถชมได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่า World 24 หมุนให้ทันโลกนะครับอย่างที่เห็นที่หน้าจอเนี่ยนะครับก็จะได้ชมรายการเราย้อนหลังกลับไปโอ้โหเป็นร้อยๆตอนเลยนะครับเลือกเอานะครับอยากชมตอนไหนก็ว่ากันไปกันแล้วกันครับแต่วันนี้ตอนนี้คือเรื่องของการจำนำข้าว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเองก็ยังคงให้กำลังใจท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของเรากันได้นะคะส่ง
นะครับ ครับ
SMS กันมาเยอะๆค่ะที่ 4689988 4689988 วันนี้ทางทีวี 24 ของเราจะยังคงมีการถ่ายทอดสดบรรยากาศสดๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกช่วงวันนี้ต้องตรึงหน้าจอกันไว้เลยนะคะถ้าเกิดพูดถึงยังไงคะ
ครับ คุณนุช เรื่องของนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคนที่จะตัดสินคือใครรู้ไหม
ใครคะ
ประชาชน
ก็จริงนะคะ
ประชาชนเป็นคนตัดสินผ่านการเลือกตั้งไม่ใช่มีหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดมาตัดสินว่านโยบายที่เสนอไปเนี่ยมันปล่อยปละละเลยหรืออะไรหรือเปล่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าการไม่ไว้วางใจการไม่ไว้วางใจที่สำคัญก็คือของสภากับของประชาชน
ค่ะ
ถ้าสภาไม่ไว้วางใจก็อภิปราย ให้ประชาชนได้รับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงและลงคะแนนกันนะครับบางครั้งรัฐบาลก็แพ้เสียงโหวตในสภาเหมือนกันสมัยก่อนมีรัฐบาลผสมใช่ไหมก็แพ้เพราะว่าคนไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
นะหรืออย่าง ถ้า ไม่สามารถชนะในสภาได้ก็ต้องชนะในสนามเลือกตั้ง
ก็จริงค่ะ
ถ้าประชาชนส่วนใหญ่บอกว่านโยบายนี้มันไม่ดีจริงๆก็ไม่เลือกพรรคนี้เข้ามา
ค่ะ
พรรคนี้ก็จะแพ้เลือกตั้ง
ก็เป็นธรรมดาอันนี้ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้น
ถูกต้อง ครับ ในระบอบประชาธิปไตยทั้งโลกเป็นแบบนี้หมด
คือ ใช่ ทั้งโลกเป็นแบบนี้อย่างที่ดร.วูดดี้บอกก็หมายความว่าอย่างการที่รัฐบาลเองนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยก็ยืนยันเรื่องของนโยบายในแนวทางการช่วยเหลือให้กับพี่น้องชาวนาในช่วงหาเสียงพอเข้ามาเป็นรัฐบาลปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนว่าประกาศนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะมีแนวทางนี้ในการช่วยเหลือแม้กระทั่งเรื่องของกลไกตลาดค่ะที่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามันบิดพลิ้วแล้วก็บิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นทำให้เงินส่วนต่างที่จะได้ตกถึงมือชาวนานั้นก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกันเขามีการสรุปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นข้อมูลน่าสนใจนะคะเขาบอกว่ากลไกการตลาดข้าวไทยนั้นเสรีแต่ว่าไม่เป็นธรรมที่ไม่เป็นธรรมนั้นเขาบอกว่าอย่างแรกเลยจำนวนของพี่น้องชาวนานั้นมีถึง
ครับ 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 ใช่ ครับ
3.7 ล้านครัวเรือนเพื่อมีการเปรียบเทียบนะคะกับจำนวนโรงสีแล้วก็พ่อค้าข้าวสารเนี่ยอยู่เพียงแค่ 1,300 รายเท่านั้นเองเทียบกับสัดส่วนแล้วเนี่ย 3,000 ต่อ 1 จึงทำให้พี่น้องชาวนานั้นถูกต้องบอกว่าเอารัดเอาเปรียบมากเหลือเกินอันนี้คืออย่างแรกเลย
ใช่ หรืออย่างสมมติคุณนุชเนี่ยอยากจะเป็นพ่อค้าข้าวสารบ้าง
ค่ะ
นะเอาข้าวสารเนี่ยมาบรรจุแพ็กเกจไปซื้อชาวนามาราคาตันละ10,000 กว่าบาท
ค่ะ
ตามนโยบายเดิมแล้วก็เอามาสีแล้วเอามาใส่ถุงขายเป็นถุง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 เนี่ยนะ
ค่ะ
ทำได้หรือเปล่าทำไม่ได้ผิดกฎหมาย
เพราะอะไรถึงทำไม่ได้คะหลายคน
ต้องถามบก.รายจุดเลย นะมันจะมีเรื่องของอย.ของอะไรบ้างมันไกลกองไปหมดเลยจนกระทั่งทำไม่ได้
นั่นแหละ
เป็นยังไงต้องติดวันหมดอายุด้วยข้าวสารมีวันหมดอายุด้วยนะ
นั่นแหละ เพราะปกติถุงหนึ่งเนี่ยเราก็อุ๊ยจานกินทานกันถ้าเกิดครอบครัวใหญ่เนี่ย
ข้าวสารมันไม่ใช่นม
โอ้นั่นน่ะสิแป๊บๆใช
เก็บในที่แห้งๆดีๆมันก็เก็บได้นานแต่ถ้ามันไม่ดีมันก็มองเห็นแล้วว่าถุงมันใสขนาดนั้นถูกไหมครับข้าวสารที่มันไม่ดีก็เห็น
่ ค่ะ เราก็จะเห็น ใช่เราก็จะเห็นส่วนใหญ่ข้าวเนี่ยถ้าเกิดทานเป็นประจำเนี่ยถุงใสๆถ้าเกิดเก็บไว้นานๆมันก็จะมีตัวมอดคนก็เอาไปตากแดด
อืม อืม ครับ ใช่
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอากลับมาทานกันได้ล้างน้ำซาวน้ำ
อืม ทำได้บางคนโอ้โหสมัยก่อนเก็บเป็นกระสอบก็ซื้อเป็น10กระสอบก็มีเอาละข้าวสารรายจุดเนี่ยมันเป็นไงตอนนี้
บก.รายจุดของเรา
ก็ขายไม่ได้ห้ามขาย
ขายได้สักอาทิตย์หนึ่ง
โดนแกล้งด้วยอะไรด้วยทั้งๆที่แกก็ซื้อราคา
ค่ะ
15,000ด้วยนะ
มันทำให้ดูว่าจริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้
และมีกำไรแกบอกโอ้กำไรดีจะตายไป
เอาสิ
ซื้อมา 15,000ยังกำไรเลย
อันนี้ขนาดซื้อมาราคานี้ทำแบบนี้ของแกคนเดียวยังทำได้แล้วยืนยันว่ามีกำไร
ครับ ใช่ แล้วไปไหนมาไหนขับรถเก๋งไปส่ง <laughs> ยังมีกำไร มันเกิดอะไรขึ้นกับกลไกราคามันผิดเพี้ยนแล้วเนี่ย
หนูว่าสั่ง หนู ใช่ต้องบอกว่าตอนนั้นสั่งซื้อไม่ทันนะ
อืม
คือใจก็ชอบเหมือนกัน
ครับ
กำลังจะสั่งซื้อเอาไม่ได้ซะละเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม แล้ว เราเคยเห็นพ่อค้าข้าวโรงสีทั้งหลายเนี่ยมีฐานะยากจนมีไหม
ค่ะ ไม่มีหรอกค่ะมีแต่ร่ำรวยร่ำรวย
อืม ร่ำรวยจากไหน
ก็เนี่ยแหละค่ะจากส่วนต่างของราคาข้าวไงคะ
เพราะฉะนั้นยิ่งส่วนต่างเยอะมันก็กำไรเยอะ นะรัฐบาลมาก็แต่ละรัฐบาลก็หลงกลพ่อค้าหมดเอาละเรื่องที่หนึ่งคือขายในประเทศก็ขายไม่ได้ที่หนึ่งนะสมมุติจะส่งออกผมอยากจะทำผมมีไอเดียดีเลย
ค่ะ
เอาข้าวมาใส่เป็นกระป๋องกระป๋องกระป๋องเนี่ยนะแล้วก็เอาไว้เทแบบแล้วก็ ซื้อ5กระป๋องแถมหม้อหุงข้าวใบหนึ่งขายฝรั่ง
ค่ะ
อยากทำมากเลย ถามว่าทำได้ไหม
ทำไมถึงทำไม่ได้คะ
ไม่ได้ ส่งออกข้าวคุณต้องไปประมูลจากกระทรวงพาณิชย์เท่านั้น ต้องทำเจ้าเดียวไม่เหมือนผลไม้ผลไม้ทำได้หลายเจ้าตอนนี้
ใช่ค่ะ
มันก็เลยราคาผลไม้วันนี้สวนผลไม้ไม่มีปัญหา
อืม
แต่ข้าวมีปัญหายางพารามีปัญหาเพราะส่งออกยางพาราก็ต้อง ไปประมูล
อืม
ต้องไป เข้าอะไรกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
และอื่นๆมากมายไอ้อย่างนี้คือกลไกที่รั่วไหล
อื
นะรั่วไหลจากราชการนี่แหละเพราะไม่ได้ควบคุมดูแลราคาให้เป็นธรรม
มค่ะ ค่ะค่ะ
นะ
อืม
เอาล่ะในเมื่อไม่มีดูแลไม่ได้ก็รัฐบาลก็เลยเอานโยบายอย่างเช่นการประกันราคา
ค่ะ
นะการประกันราคาแล้วก็การจำนำข้าวนะการจำนำการประกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตลอดเวลาทำไมต้องเกิดก็เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้
อืม ค่ะ
ชาวนาชาวสวนตายทั้งอย่างตายทั้งเป็น
อืมก็จริงเนาะคือนโยบายสำคัญเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีนโยบายแต่ว่าเวลาการขับเคลื่อนหรือว่าการบริหารเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นพี่น้องชาวนาเขาก็มองไม่เห็นแต่เนื่องด้วย
นะ ครับ อืม ใช่
รัฐบาลแล้วเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายคนโดยเฉพาะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวนาเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวโดยบอกว่ายืนยันว่าโครงการนี้เนี่ยดีที่สุดสำหรับเขาจริงๆเราก็น่าจะฟังเสียงเนาะเพราะถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติด้วย
อืม ครับ อืม ใช่ อืม แล้วตอนประกันราคาเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
คนที่ได้เป็นเจ้าของที่นาซะเยอะเลย
ค่ะ มันก็จริง
เพราะบางทีก็ไม่มีข้าวด้วย
มันก็จริงค่ะ
เอาตัวเลขมาว่ากันแล้วตัวเลขรั่วไหลมีการดูแลอย่างอะไรนะ
ค่ะ
ถี่ถ้วนรอบคอบไหมปล่อยปละละเลยไหมอันนี้เขาไม่เรียกปล่อยปละละเลยนะสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าปล่อยไปเลย
อืม อืม
คือไม่ดูแลไม่อะไรเลยก็คือเอาเงินให้ไปอย่างเดียว
ทุจริตกันไปเลยอ๋อค่ะ
อ่า บางคนมีนา แต่ไม่ได้ทำนาเป็นบ่อ
ค่ะ
เลี้ยงปลายังเอาบ่อเนี่ยเอามาเบิกเงินได้
นี่ไงคืออันเนี้ยก็เป็นความหละหลวมที่เกิดขึ้นเนาะจริงๆแล้วทุกๆโครงการเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดไปไล่เลียงมาเนี่ยก็จะเห็นว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็มีการชี้แจงนะคะเรื่องของกรณีการทุจริตที่เกิดขึ้นเนี่ยทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเองณขณะนั้นท่านก็มีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่เกิดขึ้นด้วยยืนยันว่ามีการดำเนินคดีบ้างบางส่วนจริงแล้วก็เอาผิดจริงคือไม่ได้ปล่อยปละละเลยอย่างที่มีการตั้งข้อกล่าวหาขณะเดียวกันค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีณขณะนั้นก็ต้องบอกว่าตรวจสอบด้วยความเข้มงวดด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะมาพูดถึงข้อดีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับโครงการรับจำนำข้าวที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าอย่างแรกเลยเกษตรกรนั้นจะได้รับเงินตามราคาจำนำแล้วก็มีการโอนเข้ารายบุคคลเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าธกส.นั้นมีการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาตรงไม่มีเงินที่แบบว่าหลุดมาเข้ามือของ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ใช่ ครับ ใช่
รัฐบาลก่อนค่อยไปชาวนาไม่มีคือโอนตรงเลยตรงนี้ยังไงอะคะ
อืม ใช่
ก็บริสุทธิ์ก็ชัดเจน
ก็มันชัดเจนอยู่แล้วอันที่สองคือเรื่องของ คนที่เขาเป็นชาวนาจริงๆตัวจริงๆเนี่ยเขามีข้าวใช่ไหม
ค่ะ อืม
เขาก็เอาข้าวมาจริงๆตามนั้น
ใช
นั้น่ข้าวทุกเม็ดก็อยู่ในคลัง
ค่ะ
สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีจริงๆมีข้าวจริงๆไม่ได้คนสวมสิทธิ์กันมา
อืม อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็สวมสิทธิ์มีที่นาปั๊บเท่านี้แปลงได้เท่านี้บาทก็เอาไปเลย
ใช่
ล่ำตำกันไปอันนี้รั่วไหลไหม
เออ รั่วไหลรั่วไหลคือมันแตกต่างกันเลยอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่เราพูดกันคืออย่างแรกเนี่ยก็คือว่าเรื่องของการโอนเงินก็ชัดเจนว่าสุจริตแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือเวลามาจำนำก็เห็นเป็นเม็ดข้าวเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เข้าโรงสีไปเลยเนาะหรือว่าโกดังรับจำนำข้าวต่างๆตาม
ครับ เห็น ครับ
surveyor ก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกันเพิ่มเติมอันนี้ที่เห็นนะ
ใช่แล้วเขากำลังจะปรับปรุงวิธีการด้วยเขากำลังจะทำวิธีการแต่ละปีมันก็ต้องมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยก็ปีต่อไปก็จะทำอีกแบบนึงแล้ว
อืม
จะมีการลดจำนวนลดปริมาณลงแล้วก็ส่งเสริมพันธุ์ข้าวต่างๆซึ่งท่านยิ่งลักษณ์ก็ได้ประกาศแล้วว่าจะทำอย่างนั้น
ใช่ใช่คือ
นะแต่ทำไมถึงไปแกล้งกันก็ไม่รู้
เสียดายเนาะคือโครงการดีๆจะได้ถึงพี่น้องชาวนากลับไม่ถึงสักทีหนึ่งนะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะที่สำคัญนะคะอันนี้เป็นข้อดีของโครงการรับจำนำข้าวเขาบอกว่าเกษตรกรอย่างที่ดร.วูดี้บอกเลยคือเกษตรกรนำผลผลิตตัวเองเข้าไปเนี่ยเข้าร่วมโครงการโดยตรงแล้วก็รัฐบาลก็จะมีข้าวเก็บไว้ในสต็อกอันนี้สำคัญมากอย่างที่3ค่ะเขาบอกว่าจะทำให้ราคาผลผลิตในตลาดนั้นเพิ่มสูงขึ้น
ครับ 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 ใช่
เนื่องจากพ่อค้าต้องรับซื้อผลผลิตในราคาใกล้เคียงกับราคาจำนำแล้วก็ทำให้เกษตรกรที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวก็จะได้ประโยชน์กับตลาดนะคะหรือว่าราคาตลาดที่มันสูงขึ้นด้วยอันนี้เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นเอาละสิ
ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆฝ่ายก็เป็นกังวลไง
ค่ะ
บอกเอ๊ะอย่างนี้ช่วยชาวนามากเกินไปหรือเปล่า
อู้จะช่วย
กลัวจะชาวนาจะหันมาเลือกพรรคเพื่อไทยกันหมด
โอ้ยชาวนากี่ร้อยกี่สิบ20 30 ปีไม่เคยได้ลืมตาอ้าปากเลย
ครับ ใช่เพิ่งมาลืมตาอ้าปากกันไม่กี่ปีเสร็จแล้วตอนนี้
ไม่ ใช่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 
ก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้อีกแล้ว
น่าสงสารมากห้ามทำนาปรังด้วยแล้วก็
ก็นี้ก็เลยกลายเป็นมีปัญหา นาปีก็ห้ามเลย
ใช่ห้ามด้วย
แล้ว ให้เขาอะไรกินน่ะ
ไม่รู้อะค่ะ
ข้าวที่ตัวเองปลูกได้ยังต้องไปซื้อเลยตอนนี้
ค่ะ
ข้าวชาวนาต้องไปซื้อข้าวแล้วพอไปซื้อข้าวเขาก็ช็อก
ค่ะ
เพราะข้าวที่เขาซื้อข้าวสารมาหุงใช่ไหม ทำไมราคาต่างกับข้าวเปลือก 2-3 เท่า นี่ไงงงไหมล่ะ
คนละเรื่องเลยล่ะ
เป็นชาวนาคงเอ้ย ข้าวที่ฉันไปส่งเธอเนี่ย 6,000 ต่อเกวียน ฉันไปซื้อมาเนี่ย เฉลี่ยแล้วประมาณเป็นแสนต่อเกวียนเกิดอะไรขึ้น
อืม คือเขาก็รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมแหละแล้วจะทำยังไงคือเขาก็พยายามที่จะหาแนวทางนี่แหละจะไปต่อรองกับพ่อค้าคนกลางก็เป็นไปไม่ได้น้ำหนักเสียงก็น้อยสุดท้ายก็ต้องให้รัฐบาลนี่แหละเข้ามาช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่
ในช่วงระยะเวลาจำนำหากราคาผลผลิตสูงกว่าราคารับจำนำเนี่ยเกษตรกรก็สามารถที่จะมีการไถ่ถอนข้าวเนี่ยไปจำหน่ายได้ด้วยคือไม่จำเป็นว่าในช่วงเวลานั้นรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจำนำไว้
อืม
15,000 ราคาตลาดทั่วไปเนี่ยโดดไป
ครับ
20,000 ปุ๊บเนี่ยไม่เป็นไรคุณมาไถ่ถอนแล้วเอาไปขายแล้วเป็น
ใช่
20,000 ก็ได้
เผอิญโชคร้ายราคามันไม่ขึ้นตามที่คาดเพราะรัฐบาลคิดว่าจะแทรกแซงตลาดอย่างนี้แล้วราคาก็จะตลาดโลกก็จะขึ้นเผอิญในปีที่ผ่านมาปีเดียวกันนั้นนะ
ก็คือเป็น ค่ะ ค่ะ
อินเดียก็เพาะปลูกดีจีนก็ดันปลูกข้าวได้มากกว่าปริมาณที่ตัวเองซื้อ
ค่ะ
นะเวียดนามก็ปลูกได้เยอะ นะแต่ว่าถ้าปีประมาณปีนี้โอ้โหมันแห้งแล้งกันทั้งโลก
ค่ะ
ทุกคนมีปัญหาเรื่องอาหารหมด
มีสิ
ใช่ราคาก็ขึ้น
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคืออย่างที่ดร.วูดดี้มีการยกตัวอย่าง
ครับ
ก็คืออินเดีย จีนเวียดนามคือก่อนหน้านี้เราไม่เถียงไทยส่งออกอันดับหนึ่งข้าวแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปอ่านข้อมูลดีๆเราจะพบว่าอินเดียนั้นมีการเปลี่ยนนโยบายคือจากตอนแรกเนี่ยเขาเอาไว้บริโภคในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าพอเปลี่ยนนโยบายส่งออกแต่ว่าคุณก็ต้องดูด้วยส่งออกอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยแต่ว่าราคาล่ะ
อืม ครับ อืม ใช่ ใช่ อืม อืม
ราคาที่พี่น้องชาวนาจะได้เนี่ย
ครับ
มันสมน้ำสมเนื้อไหม
และข้าวอินเดียกับข้าวไทยมันก็คนละเรื่องเลยเคยกินแล้ว
ค่ะ อุ้ย หนูไม่เคยเป็นยังไงคะ
โอ้โหข้าวอินเดีย
มันนุ่มหอมเหนียวนุ่มแบบเรามะ
มันกินไม่ได้คนไทยอ่ะ
อ้าวเหรอ
คนที่เคยกินข้าวไทยแล้วกินข้าวอินเดียแล้วจะกินไม่ลง
คือเม็ดเอาอย่างนี้หนูก็ยังไม่เคยทานเม็ดสวยมะ
มันก็เม็ดสวยดีเม็ดสวย
เม็ดอวบๆสวยๆขาวๆเหมือนเรามะ
เม็ดเรียวๆสวยๆ ขาวดี
หนูอยากรู้ว่าหอมนุ่มแบบเรามะหอมนุ่มแบบ
หอม หอมแต่
กินแล้วแบบเหนียวนุ่มอ่ะ
มันไม่เหมาะกับอาหารไทยเลยอ่ะกินไม่ได้มันต้องถ้าเราแค่ประชาสัมพันธ์ว่าร้านข้าวไทยทั้งหมดต้องใช้ข้าวไทยร้านอาหารไทยทั้งโลกมีเยอะแยะอร่อยอร่อยคุณจะกินมัสมั่นไทยที่ถือว่าอร่อยที่สุดในโลก
หรอ ค่ะ ค่ะ
ต้องกินกับข้าวไทยถึงจะอร่อย
ก็จริง
เออ
คือบางทีข้าวสวยเนี่ยคุณผู้ชมบางทีเราไม่ต้องไปทำเมนูอาหารมากมายเลยไข่เจียวพอแล้วถ้าข้าวหอมมะลิอะเนาะเออพอแล้วอะ
ครับ อืม ใช่ คลุกกับน้ำปลาก็อร่อยแล้วน้ำปลาต้องน้ำปลาไทยด้วยนะ
เนี่ยพอพูดแล้วก็เริ่มหิวแล้วหนูก็เริ่มหิวแล้ว
เออ ใช่ไหมคือของอย่างนี้เนี่ย
นึกถึงแบบ เนาะ
มันต้องทำเป็นแพ็กเกจซึ่งกำลังจะทำเนี่ยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์กำลังจะทำประเภทนี้อยู่แต่
ค่ะ อ่า อ่า
มันไม่ทันเนี่ยนะเออมันก็เลยโดนซะก่อน
เสียดายอยู่นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นโครงการแล้วก็เป็น
อืม
แนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
นะ ตอนนี้ ว่าถึงต่างประเทศตั้งนิดหนึ่งรายการเราเป็น
อืม
World 24 รัฐบาลโอบามาก็ทำตั้งหลายอย่างที่สนับสนุนชาวไร่ชาวนาเกษตรกร
ค่ะ
รัฐบาลของนาย ทางด้านอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเช่นเดียวกันทำเหมือนกันหมด
ค่ะ
แล้วเขาถือว่าเป็นงานนโยบาย
อืม
งานนโยบายไม่เห็นมีใครไปฟ้องเลยว่าห้ามทำนั่นห้ามทำนี่ห้ามทำนู่น
ค่ะ
สมมุติงานแบบเดียวกันอย่างเช่นช่วยเหลือชาวสวนยาง ถ้าเกิดมีคนไปประท้วงบ้างล่ะ
เออ
เกิดเอาฟ้องศาลรัฐธรรมนูญว่างานนี้ทำไม่ได้นะ
ค่ะ
ประชารัฐประชานิยมทำห้ามทำอ้าว
อืม
แล้วทำยังไงล่ะ
ไม่ได้นะ
มันเป็นงานนโยบายก็ต้องให้ทำ
คือ
จะดีไม่ดียังต้องปล่อยให้ทำเลย
เพราะว่าหนึ่ง ช่วยเหลือ
อืม
คนในประเทศเราอะ
ใช่ อืม
คือถ้าคุณไม่ใช้โอกาสจังหวะนี้จะเอาโอกาสจังหวะไหนล่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะคะ
ถูกต้อง
<chuckles> ตายแล้วหนูงง
ว่าการที่ทำแบบเชิงนโยทำงานนโยบายของรัฐต้องทำให้ได้เพราะหน่วยบริหารสูงสุดของประเทศคือรัฐบาล
ค่ะ อืมค่ะ
นายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นผู้บริหารสูงสุดผู้บริหารสูงสุดที่รับผิดชอบ
อืม ค่ะ
นะ นายกก็ต้องทำอะไรได้บ้าง
อืม
ไม่ใช่นายกทำอะไรไม่ได้เลย นะนายกสั่งอะไรไปก็ห้ามไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เหมือนมัดมือมัดเท้าแกหมด
นี่ไง อันนี้ อันนี้แค่เรายกตัวอย่างก็คือโครงการรับจำนำข้าวที่เป็นโครงการดีๆแล้วพี่น้องชาวนาก็ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ อืม
เนอะได้เห็นอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นสิ่งของเป็นของการเรียนรู้
ใช่แล้วเข้าเงินเนี่ยเข้าตรงชาวนา
ใช่ใช่คือพอเรามองแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าโครงการดีๆแบบนี้จะถูกชะงักลงหรือว่าถูกดำเนินคดีเกิดขึ้นแน่นอนว่ามันจะส่งผลกับแนวนโยบายในอนาคตแน่ๆแต่ว่าสิ่งที่เราพูดอยู่นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นข้อดีของโครงการรับจำนำข้าวที่เกิดขึ้นเขาบอกว่ามีข้อเสียเหมือนกัน
ครับ มีครับ
ข้อเสียของโครงการรับจำนำข้าวฟังแล้วหนูก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าข้อเสียก็คือเกิดความไม่พอใจของพ่อค้าส่งออก
ครับว่าไง อืม
ที่ไม่สามารถชี้นำราคาและกดซื้อข้าวในราคาที่ต่ำเหมือนที่เคยทำมาเพื่อนำข้าวไปขายตัดคู่แข่งในตลาดแล้วก็แน่นอนค่ะว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากสำหรับพ่อค้าคนกลางก่อนหน้านี้นั้นได้กำไรที่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่มาวันนี้นั้นไม่สามารถที่จะได้กำไรแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว
อืม ใช่ ก็ตอนนี้เขาคืนกำไรหมดแล้วเพราะก็ไปซื้อถูกขายแพงอยู่
ก็ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ไปขายราคาถูกๆเพื่ออะไรประเทศไทยก็ได้เป็นที่หนึ่งส่งออกข้าวถามว่าเป็นที่หนึ่งส่งออกข้าวและเป็นประเทศที่ขาดทุนชาวนาขาดทุน
อำนาจ ค่ะ ใช่
นะต้นทุนอยู่ที่6-7 พัน
ค่ะ
ขายอยู่ที่5-6 พัน
ใช่ใช่
แล้วมันจะเอากำไรจากไหน
เนี่ย คือตรงกับงานวิจัยเลยเขาบอกว่าคือเราจะเอาแชมป์เป็นที่หนึ่งแล้วราคาล่ะ
อืม อืม
แล้วราคาล่ะคุณจะว่ายังไงบ้างคือตรงเลยเขาบอกเหมือนกันนะคือหากเราจะหวังครองแชมป์ตลาดส่งออกข้าวเนี่ยเบอร์หนึ่งของโลกโดยไม่สนใจเรื่องของราคาที่ขายได้ต่อตันของข้าวเนี่ยถือว่าคุณเนี่ย
อืม
คือคุณไม่มีคุณสมบัติเนาะหรือว่าการแข่งขันคุณเนี่ยคืออาจจะต้องกลับไปนึกถึงจิตใจของพี่น้องชาวนาให้มากกว่านี้
อืม ไม่ใช้สมองไง
โอ้นั่นน่ะสิ
ใช้แต่เอา volume เอาราคาไปแข่งขัน
ไม่ได้หรอกค่ะ
อย่างนี้ใครๆก็ทำได้เด็กจบอนุบาลก็ทำได้ก็ขายมาขายถูกแข่งกัน
ค่ะ อ๋อถ้าไงก็แชมป์ส่งออกแหละเพราะว่า
ใช่ไหม แล้วไงอ่ะ
ก็เพราะคุณขายเล่นเล่นถูกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ขายถูกๆของดีๆไปขายถูกๆนะแทนที่เราอย่างนี้นะเดี๋ยวคุณนุชไปร้านอาหาร
เสียดายค่ะ ค่ะ
นะมันมีร้านอาหารแบบกระจอกกระจอกข้างถนนไม่อร่อยเลยข้าวแข็งแข็งฝุ่นเต็มมีบางทีกินกรวดเข้าไปด้วย
อืมอืมอืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งอร่อยมากเลยแต่มันแค่ขายแพงกว่ากันประมาณ3เท่า
อืม
คุณรู้จะกินข้าวที่ไหนอะ
โอ้มันก็ต้องพูดยากเนอะอย่างเรา
นะอีกอันหนึ่งสะอาดถูกอนามัย่ช้อนส้อมสวยงามและอาหารก็อร่อย
ใชๆ อืม
ยอมกินแพงหรือยอมกินถูก
คือจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราจะไปร้านอาหารเนี่ยเราคงตัดสินใจคือเลือกข้าวด้วยเนอะอาจารย์เนอะเพราะว่าเวลาเราไปเนี่ยคือพอข้าวมันเป็นข้าวหอมข้าวนุ่มแล้วเนี่ยคือจะทานกับอะไรเนี่ยมันเหมือนจะสมมติว่าแกงกะหรี่เงี้ยอ่ะจานนี้เนี่ยมันอาจจะอร่อยแต่ว่ามันจะอร่อยเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่ อืม อืม ใช่
ถูกต้องไหมคะ
ขายแพงกว่าสักเท่าตัวยังกินเลย
มันแน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ ใช่ไหม อย่างเงี้ยผมไปกินข้าวที่ฝรั่งเศสที่ปารีสไปร้านอาหารไทย
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ข้าวเวียดนาม อาหารไทย โดยคนเวียดนามปรุงก็ไม่รู้ได้ กินไม่ได้ <laughs> กินได้3คำอิ่มเลย
อืมคือมัน
ตื้นตันใจ <laughs> ตื้นตันใจว่าโอ้โห ผมมากินถึงฝรั่งเศส
ค่ะค่ะ
อาหารไทยนึกว่าจะแบบได้กินรสชาติอาหารไทยสุดท้ายต้องบอกงั้นเอาไข่เจียวมากันแล้วกัน
อืม เออ
อืม
แล้วยังพอได้ไหมคะไข่เจียว
ก็ยังกินไข่เจียวก็โอเคอะ
ยังพอได้อยู่เนาะ
เออแต่ข้าวกินไม่ได้เลย
อืม
น้ำปลาก็เป็นน้ำปลากลิ่นแบบเวียดนาม
อืมอืม
ยังดีบางแห่งใช้น้ำปลาฟิลิปปินส์
ค่ะ
คนไทยกินอาหารไทยใส่น้ำปลาฟิลิปปินส์ข้าวเวียดนามคุณคิดว่าจะอร่อยไหมโอ้นานาชาติเลยนะ
มันก็ไม่ถูกเออมันไม่ถูกปากเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรา
ไม่ถูกปาก อืม
เน้นการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาแล้วก็เน้นการให้กำลังใจคนในชาติด้วยกันเนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะขับเคลื่อนแล้วก็เป็นเศรษฐกิจตัวใหญ่เลยแล้วก็ตัวสำคัญเลยโดยเฉพาะเรื่องของข้าวด้วย
ครับ อืม ครับ ใช่ อืม
ยางพาราด้วยแล้วก็รวมไปถึงพืชผลทางการเกษตรตัวอื่นๆด้วยนะ
ครับ แล้วที่มาของว่าเศรษฐกิจวันนี้นะไม่ค่อยดีเนี่ยซึ่งรัฐบาลหรือว่าใครต่อใครก็ยังปฏิเสธว่าไม่จริงเลยนะ
ผลไม้เราก็โอ้โหดังนะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือชาวนาจนลง
อืม
ชาวสวนยางจนลง
จริงค่ะ
ของสองคนสองประเภทนี้เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ถ้าชาวสวนยางกับชาวนาจนลงปั๊บเขาก็ไม่ใช้จ่ายเมื่อไม่ใช้จ่ายตอนนี้รถยนต์บริษัทผลิตรถยนต์ตอนนี้อยู่ในเมืองไทยไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ต้องไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
ก็ย้ายฐานการผลิตเราก็เห็นอยู่
อยู่ไม่ได้ไง
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะค่ะ
อันนี้พอมากระทบชาวนากระทบเกษตรกร ก็จะส่งผลไปกระทบกับอุตสาหกรรม
อืม
คนงานก็โดนด้วย
ก็เป็นลูกโซ่ไงคะ
พอลูกโซ่คนงานปั๊บมันก็ลูกโซ่ไปถึงร้านห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
ไปถึงโรงแรมไปถึงโอ้โหเยอะแยะมันลามไปหมดอ่ะ
อืม
สุดท้ายมันจะเกิด กะหรี่ยุคไง
อืมจริงค่ะเพราะว่าอันเนี้ยตรงนะคะกับที่ทางด้านของ เศรษฐกิจ
ครับ
นะคะของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าการที่เราไปอัดฉีดแล้วก็มีการช่วยเหลือชาวนาเนี่ยมันจะทำให้มันกลายเป็นวัฏจักรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะให้กับพี่น้องชาวนาพอพี่น้องชาวนามีเงินปุ๊บอาจจะไปซื้อรถไถพอซื้อรถไถเนี่ยพี่น้องชาวนาอาจจะไปซื้อไปจับจ่ายใช้สอยอะไรเงี้ยเศรษฐกิจมันจะใหญ่ขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วมันก็จะหมุนเป็นวงรอบและทำให้เศรษฐกิจในประเทศดีขึ้น
อืม ครับ ใช่ อืม ครับ แล้วมันหมุนหลายรอบหมุนไปมามันก็เป็นภาษีอากรกลับเข้าสู่ระบบ
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะ
ระบบก็จะมีเงินภาษีเพื่อจะไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องอื่นๆต่อไปจะเห็นได้นะครับว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีปัญหาว่าเงินไม่พอจ่าย
ค่ะ
ทำไมเงินไม่พอจ่ายเพราะว่าทุกคนไม่ยอมจ่ายไง
ไม่ ค่ะ อืม
ทุกคนก็คือเริ่มแต่ชาวนาบอกฉันจ่ายไม่ไหวอ่ะ
ก็มีหน้า
จ่ายเดี๋ยวหมด
ใช่อย่างที่ท่านนายก
ใช่ไหม อืม
พลเอกประยุทธ์บอก
ครับ
จะเอาอะไรมาจ่ายล่ะ
อืม
เงินตรงไหนล่ะ
อืม
ยางตรงไหนอ่ะ
อืม
ข้าวตรงไหนอ่ะใครจะจ่ายอ่ะไม่มีเงินรัฐบาล
อืม อืม อืม
อืม
แต่จริงๆถ้าใช้สมองแบบดร.ทักษิณนะนี่ต้องชื่นชมท่านเลยนะ
เข้าใจละ ค่ะ อืม
ท่านคิดออกได้ยังไง อย่างเช่นกรณีที่ว่าประเทศไทยแต่ก่อนนะยางสมัยนั้นนะ20 บาทนะหรือต่ำกว่า20
ค่ะ
บาทด้วย19เอง ปรากฏว่าดร.ทักษิณใช้เวลาแค่การประชุมเสร็จปั๊บก็บอกเอ้ยเอางี้ละเอาสวน
ค่ะ
คนที่ผลิตยางทั้งโลกมาคุยกัน นะโดยประเทศไทยเป็นแกนกลางมาเลเซียอินโดนีเซียมาเป็นเพื่อนหลักของเรา
อืม
ปรากฏว่าแค่ประชุมกันปั๊บราคาขึ้นไปเท่าตัว และก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง100
อืม
กว่าบาท
อืมค่ะเห็นไหมล่ะสามารถทำได้
แค่ใช้สมองคิดหน่อย
ค่ะ
คิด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 แล้วมันคิดออกคิดไม่ออกโทรไปถามเขาก็ได้
อืม
ถึงจะไปกระบิดกระบวนกระ
เพราะว่าค
บ่นกระปอดกระแปดไปเลย
นที่อยู่กับปัญหาเขารู้อยู่แล้วเพราะเขาอยู่ในปัญหามานานแล้ว
เอาเหอะ อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าแนวทางที่จะต้องช่วยเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะสั้นๆหน่อยแล้วกันนะคะทางด้านของคุณวัฒนาเมืองสุขค่ะท่านนี้เป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยมีการโพสต์ข้อความผ่าน
ครับ อืม ครับ
Facebook ด้วยโดยมีการพูดถึงคดีโครงการรับจำนำข้าวนะคะแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ต้องบอกว่าไม่อนุญาตนะคะให้มีการขยายระยะเวลาในการนำพยานจำนวน 18 ปากนั้นเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนั้นซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณวัฒนาเองก็มีการพูดแบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันถ้าเกิดตรามาตรา 84 วงเล็บ 8 ของรัฐธรรมนูญปี 2550 นั้นบัญญัติว่ารัฐนั้นต้องคุ้มครองและรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรในการผลิตแล้วก็การตลาดส่งเสริมให้สินค้าเกษตรนั้นได้รับผลตอบแทนมากที่สุดโครงการรับจำนำข้าวเปลือกจึงเป็นนโยบายสาธารณะแล้วก็ทางด้านของเศรษฐกิจด้วยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะเพิ่มกำลังซื้อให้กับเกษตรกรที่เป็นคนยากและคนจนส่วนใหญ่ของประเทศการที่ตั้งราคารับจำนำที่สูงกว่าราคาตลาดก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาตามรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะอันนี้ก็ยืนยันว่าน่าจะ เป็นแนวทางแล้วก็เป็นการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นว่าเป็นนโยบายสาธารณะที่รัฐบาลจำเป็นต้องช่วยเหลือคนยากคนจนที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนั่นเองค่ะ
ครับแต่ไม่รู้เขาจะฟังหรือเปล่าไง
ใช่ค่ะ
รู้สึกวันนี้รู้สึกโหตีธงกันอุตลุดแล้ว
ก็วันนี้ก็ต้องขอกำลังใจนะคะจากคุณผู้ชมด้วย
นะ อืม
SMS กันหน่อยนะคะให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกันค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วนะคะจะเป็นคดีที่อัยการสูงสุดนั้นยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะแล้วก็จะเริ่มมีการนัดไต่สวนพยานครั้งแรกก็คือวันนี้เลยวันที่
ครับ
15 เวลา 9:30 น.นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นเป็นจำเลยจะต้องเดินทางมาเพื่อเข้ารับฟังการไต่สวนพยานในวันนี้ด้วยนะคะโดยจะมีคณะทำงานอัยการแล้วก็มีโจทก์เตรียมพร้อมมีทั้งนายนิพนธ์พัวพงศกรนะคะซึ่งเป็นอดีตประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นั้นจะเปิดนะคะหรือว่าเบิกความเป็นพยานปากแรกเพื่อนำสืบภาพรวมโครงการรับจำนำข้าวด้วยอันนี้ก็เห็นบอกว่ามีปากนี้แล้วก็ยังมีอีก 2-3 ปากนะคะที่จะให้การเพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็ต้องติดตามกัน
ก็ว่ากันไปนะว่าถ้านโยบายช่วยเหลือเกษตรกรอันนี้ถูกตัดสินว่าผิดนะสมมุตินะ
ค่ะ
ก็กระบวนการนี้ก็จะทำให้เกิดนโยบายต่างๆในอนาคตเนื่องจากอันนี้เป็นศาลฎีกานะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตใครจะมีนโยบายอะไรต่างๆนานาไม่ได้ยกเว้นแต่จะมีการปฏิรูปทางกฎหมายอย่างขนาดใหญ่หรือรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้เราทิ้งท้ายกันที่มอตโต้ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกันหน่อยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคำพูดที่สะท้อนความรู้สึกในการทำงานของท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยค่ะ
ครับ ครับอันนี้เป็นคำพูดของท่านยิ่งลักษณ์นะครับดิฉันทำงานมา2ปี9เดือน2วัน ทุกนาทีภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยและขอยืนเคียงข้างประชาชนตลอดไป ครับขอปรบมือให้นะครับของคำพูดของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้ก็ประทับใจมากๆทีเดียวครับ
ใช่ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะทางดร.วูดดี้และดิฉันนพวรรณ ดุจศรีวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ